สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ เย่วันนี้เราจะออกไปซื้อของเนาะ แล้วก็ จะเอารถพ่อแอนดี้ไปเนาะ เป็นรถแบบ มันมีรถ มันเป็นรถบ้านนะคะ
You wanna open now?
ไปกันค่ะ ว้าว นี่ค่ะ มันเป็นรถบ้าน เอาละแอนดี้ let's go ไปค่ะ <laughs> ไปค่ะเพื่อนๆวันนี้อากาศหนาวใส่เสื้อกันหนาวฝนตก กระจกก็เป็นแบบมือหมุนนะคะ แมนนวลนะคะคันนี้ค่ะ เราจะไปหาไอไปดูไปซื้อผักค่ะ So your dad petrol food?
Yeah.
Alright. It's good. <laughs> Where you go? Where you go?
Go swimming.
สู่เส้นทาง X Ranger ค่ะเพื่อนค่ะ <laughs> It's a four wheel drive. <laughs> ตอนนี้รู้สึกว่า แอนดี้จะพาเรามาฆ่าหมูป่าแล้วนะ <laughs> So they have mushroom here or not?
Mm, yeah, but I don't know. I don't know which ones are poison or which one you can eat.
Alright.
Wow, so cool. นี่เมื่อสองปีก่อนนี่ไฟไหม้นะคะป่าเนี่ย โอ้โอ้ Can go. This one have to go because I what What is this?
Oh, so the car is really tall.
All right.
So I have to look in at the branch to come across.
All right. Wow. I think it can. Doesn't matter. Mm. Uh,
Uh,
What do you think? I think can go. Uh, uh, I think should be fine. What do you think? รถมันสูงคันเพื่อนค่ะเราต้องดูว่าเขามันมีต้นไม้กิ่งไม้อะไรค่ะข้างบน เพราะมันเป็นรถไอ้มันสามารถนอนได้เนาะตัวนั้นมันจะสูง น่าจะประมาณสามเมตรได้ค่ะรถ กล้องก็จะสั่นๆหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะเพราะเส้นทางมัน adventure มากค่ะ Mm. They have the house in here or not?
Camping?
Yeah. Is your dad go to camping here?
Mm, normally not here.
Alright. So the way out. What they say?
Save the poison for the dog.
Alright. Yeah, it's flower. I think you, I think one too short and be careful. พอเราเข้ามาในป่าแล้วเราก็จะเจอเส้นทางสุด adventure เรื่อยๆนะคะ เส้นทางสุด adventure มากค่ะ ค่ะ โอ้โห You want me to check? I yeah. One second. ตอนนี้เราก็มาเจออุปสรรคที่สองนะคะ Oh, still have a lot of land honey. You can go. Yeah. ค่ะว่ารถมันสูงเนาะ Yeah. เออ <laughs> เราต้องคอยมาเช็คเช็คข้างบนค่ะเพราะว่าตู้มันสูงมากตู้นอน ไม่ต้องห่วงนะคะ เรามีที่จับค่ะ Not turn around here.
Uh, at the bottom of the hill.
Alright.
Turn around.
Wow. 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 <laughs> It's slow, honey. เส้นทาง X Ranger.
What's X-Ranger?
Yeah.
What's it mean?
It mean like uh, the it's the hard road. It's X Ranger.
Merry Christmas.
And they do the camping, right?
Yeah.
อ๋อ Yeah. ค่ะ มีไอ้กิ่งไม้ติดอยู่ข้างล่าง เราต้องดึงออกก่อนนะคะ It's another one. เห็นไหมคะเพื่อนๆกิ่งไม้ <laughs> Yeah. Have to turn around here, huh?
Turn down here, honey. It's nearly at the ocean.
Yeah.
Nearly at the end of the road.
Alright. โอ้ยเพื่อนๆค่ะ ข้างหน้ามีไอ้ทะเลค่ะ อืม เส้นทางสุด Exclusive ตอนนี้ผมหัวยุ่งเหยิงกันหมดแล้วค่ะ อะไรคะเอ่อ you can go, honey. It's too tiny. You want me to move this one? You want me to do?
It's okay.
Sure. อืม ว้าว เพื่อนๆดูสิคะ สวยมาก ๆ เลย ว้าว So cool, Andy. เพื่อนๆค่ะ ว้าว สวยมากค่ะ ดูข้างล่าง ว้าว Oh my god.
ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะตื่นเต้นมากดูเส้นทาง มาเจออย่างนี้แบบโอ้หายแบบเมื่อกี้นั่งรถมาก็ขยบขยิงกันหน่อยก็แบบตื่นเต้นแต่ตอนนี้ฝน โปรยปรายแล้วก็ อากาศสดชื่นมาก fresh มากค่ะ ดูข้างล่างสวยมากเลย ว้าว สวยมากครับเพื่อนๆค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ <laughs> ก็เป็นเซอร์ไพรส์นะคะครั้งแรกทีแรกแอนดี้บอกว่าจะพาไปซื้อของ so Andy she him tell you gonna take me to go to shopping <laughs> but him take me go this way เขาพามาเขามาพามาเซอร์ไพรส์ก็นึกว่าจะพามาฆ่าหมกป่าทีแรก ก็บรรยากาศดีมากเนาะไงก็ นั่นแหละค่ะ <laughs> ก็ มาได้มาเปิดโลกเนาะเปิดโอกาส เพราะว่ามันเป็น country แบบเนี้ยอากาศดีมาก แบบสดชื่นมากเลยค่ะค่ะไงก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะงั้นเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย